สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station ค่ะ และนี่คือช่วง BY Story ท่านใดนะคะที่กำลังมองหาบัญชีเงินฝาก และต้องการจะเปิดบัญชี 8 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเปิดบัญชีออนไลน์กับทางธนาคารกสิกรไทย และที่สำคัญค่ะ ขั้นตอนการยืนยันตัวตนผ่านทางตู้บุญเติม ซึ่งสะดวกมากๆเลยคุณสามารถไปที่ไหนก็ได้ คุณก็เจอตู้เติมเงินบุญเติมใช่ไหมล่ะคะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะที่กำลังมองหาบัญชีเงินฝากประเภท e-saving นะคะวันนี้เราจะพาไปดูวิธีการเปิดบัญชีกับธนาคารกสิกรไทยกัน โดยเปิดผ่านบนแอปนี่แหละแอป K Plus นะของทางธนาคารกสิกรไทย โดย 8 ขั้นตอนง่าย ๆนะคะสำหรับการเปิดบัญชี K e-saving นะคะผ่านทางแอป K Plus แล้วก็ไปยืนยันตัวตนที่ตู้บุญเติมใกล้ ๆ บ้านคุณกัน และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมเหลือบไปมองตู้บุญเติมแถวๆบ้านคุณสักหน่อยนะคะว่าเป็นตู้ที่มีสัญลักษณ์ว่ายืนยันตัวตนได้ที่นี่หรือไม่นะคะ ถ้าเป็นตู้ที่มีคำว่ายืนยันตัวตนได้ คุณก็สามารถที่จะเข้าไปทำการยืนยันตัวตนผ่านทางตู้บุญเติมนั้นๆ ได้นะคะ สำหรับ 8 ขั้นตอนง่ายๆกับการเปิดบัญชีนะก็ให้คุณโหลดแอป K Plus มานะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกตรงฟังก์ชันคำว่าเปิดบัญชีเงินฝากกรอกข้อมูลของตัวเราเข้าไปให้ครบทุกช่องเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ให้ไปที่ตู้บุญเติม เมื่อไปอยู่ที่ตู้แล้วนะคะ ก็เลือกเมนูยืนยันตัวตนธนาคารกสิกรไทย หลังจากนั้นเสียบบัตรประชาชนของเราเข้าไปได้เลย ต้องเป็นรุ่นที่มีชิปการ์ดนะคะ ถึงจะไปยืนยันตัวตนกับเขาได้นะคะ ก็เสียบบัตรเข้าไป หลังจากนั้นค่ะก็รอผลยืนรอผลสักครู่หนึ่งตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ดึงบัตรประชาชนออก แล้วก็กลับไปเข้าแอป K Plus ที่บ้านได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็กลับมาเข้าที่แอป K Plus บนโทรศัพท์มือถือเรานะคะ ก็ถ่ายภาพใบหน้าของเรานะคะ เพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการเปิดบัญชี หลังจากนั้นก็จะมีเลขบัญชีให้เรานะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ในการฝากหรือถอนไว้เป็นสมุดบัญชีเล่มหนึ่งได้เลยทีเดียว แต่ว่าไม่มีสมุดให้เท่านั้นเองนะคะ ก็ดูรายการผ่านทางในแอปพลิเคชัน K Plus เท่านั้นเองค่ะ วันนี้ก็มาฝากไว้นะคะสำหรับ 8 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับการเปิดบัญชี ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านในตอนนี้ที่อาจจะต้องมีการเปิดบัญชีกันบ้าง แล้วก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดตอนนี้ก็อาจจะทำให้การเดินทางนั้นลำบากยิ่งขึ้นนะคะ ก็อาจจะใช้ทางเลือกในการที่จะเปิดบัญชีด้วยการยืนยันตัวตนผ่านตู้บุญเติมที่อยู่ใกล้ๆบ้านละแวกบ้านนะคะ ก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านจะทำสำเร็จกันนะ แล้วก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ที่เรานำมาแบ่งปันกันในวันนี้สำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดที่ชอบกดไลค์ให้เราหน่อย กดติดตามกด subscribe กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะสาระความรู้ดีๆแบบนี้ที่เรานำมาแบ่งปันกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ